ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เลิกกันเลยดีกว่าไหมฮะพอกันที
เออเลิกก็เลิกดิวะ
เออเลิกกันเลิกเราอะอดทนกับเธอมากพอแล้วนะเราต่อไปนี้เราจะไม่ทนแล้วเว้ย
เออนั่นต่อไปก็ไม่ต้องทน
เออ
ตัวคิดดีแล้วใช่ไหม
เออฉันคิดดีแล้วฉันคิดมานานมากแล้วด้วย
นั่นก็แล้วแต่ตัวเถอะ
ฉันทนกับคนอย่างเธอมานานพอแล้วเดี๋ยวฉันจะเก็บของออกจากบ้านเดี๋ยวนี้แหละ ฉันยังไม่อยู่แล้วฉันจะเก็บของแล้วนะจะเก็บใส่กระเป๋าแล้วนะเว้ย ไม่อยู่แล้วนะ เราคงมาแล้วทุยเราคงมาได้กันเท่านี้แหละทุยเราคงมาไกลกันได้เท่านี้แหละ พอที่เราคงมาไกลกันได้เท่านี้แหละ แล้วต่อไปนี้นะเธอไม่ต้องมาตามง้อฉันด้วยเพราะฉันน่ะจะไม่กลับมาคบกับคนอย่างเธอเด็ดขาด พอกันที และต่อจากนี้ไปฉันจะไปอยู่ในที่ของฉันขอให้เธอโชคดีละกัน
ตัวคิดดีแล้วใช่ไหม
ฉันคิดดีแล้วขอให้เธอโชคดีกับทางของเธอแล้วกัน
นั่นก็แล้วแต่ตัวเถอะ
ขอให้ต่อไปเนี้ยเธอได้เจอคนดีๆแล้วกันฉันจะไปแล้วนะและฉันจะไม่กลับมาอีก
โอเคไปไหนก็ไปเลย เดี๋ยว
เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยนะเพราะฉันจะไม่กลับไปคบกับคนอย่างเธออีกและฉันจะไม่มีวันให้อภัยคนอย่างเธออีก
เธอจะเลิกกับฉันจริงๆใช่ไหม
จริงไม่ต้องมาขอโทษมาขอโพยอะไรทั้งนั้นเพราะฉันเนี่ยตัดสินใจดีแล้ว
โอเคงั้นฉันขอทองฉันคืน
เอาไปเลยเพราะฉันไม่ได้อยากได้มันมานานแล้วแหละเอาของเธอขึ้นไป แต่ฉันจะไปละ
เดี๋ยว
พอไม่ต้องเลย
แหวนกับนาฬิกาด้วย
เธอเอาของของเธอคืนไปให้หมดเพราะฉันจะไม่เอาของของเธอเอาไป เธอจำไว้นะ
เดี๋ยว
เธอจะมาสำนึกผิดตอนเนี้ยมันไม่ทันแล้วแหละ
ฉันขอโทรศัพท์ iPhone ที่ฉันซื้อให้แกด้วย
เอาไปเลย ฉันซื้อใหม่ก็ได้ฉันไม่ได้อยากได้หรอก ฉันคิดไม่ผิดจริงๆที่ฉันตัดสินใจจะเลิกกับผู้หญิงอย่างเธอจริงๆ
เดี๋ยว
เฮ้ยขอร้องเถอะเราจบกันแค่นี้ได้ไหมเธอก็รู้นี่ว่าความรู้สึกของเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ฉันขอกุญแจรถของฉันคืนมาด้วย
เธอเอาไปเลย
เดี๋ยวฉันขอเงินในธนาคารของฉันคืนด้วย เสื้อที่ใส่กางเกงในรองเท้ากระเป๋าเข็มขัดนาฬิกา เอามาคืนฉันให้หมด
หยุด ฉันว่าเรากลับมาคุยกันดีๆดีกว่าไหมเพราะว่าไฟกับไฟมันมาเจอกันอ่ะมันก็ร้อนทั้งคู่เธอก็โกรธฉันก็โกรธเราลองปรับความเข้าใจกันดีกว่าไหมฉันไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราหรอกนะดีกับเรานะ
โอเค
เพราะฉันน่ะจะไม่กลับมาคบกับคนอย่างเธอเด็ดขาด เราดีกันเถอะนะตัว